สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมร้าน 2 รถสวยนะครับ วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นเด็ด ๆ ให้กับลูกค้าอีกแล้วนะครับ ก่อนจะไปฟังโปรโมชั่น ผมจะอธิบายสภาพรถให้ดูก่อนนะครับผมคันนี้บุงกี่เดิมฟันสี่ซีกนะครับผมมีตัวนี้มีลาย piping หัวกระแทกมาให้ด้วยนะครับผม boom arm สวยเลยนะครับ สีเดิมๆเลยนะครับผมช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กมาพร้อมกับใบมีดด้านหน้า แมคโครยี่ห้อ KOMATSU PC 30 MR1 นะครับ มีขนาด sizing อยู่ที่ 3 ตัน เป็นทรงกลมนะครับผมสำหรับคันนี้ผมเสนอขายในราคาเพียง 330,000 บาทนะครับผม 330,000 บาท พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมจัดส่งฟรีทั่วประเทศเพียง 330,000 บาทนะครับผม ท่านใดที่มองหารถขุดใช้งานอยู่ ผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ สินค้ารุ่นใหม่คันนี้นะครับผม ข้อเสนอดีๆแบบนี้มีที่ 2 รถสวยเท่านั้นครับ สวัสดีครับ